คดีพลิก ก๊อตจิรายุ เปิดใจครั้งแรกเผยไม่ได้บอกเลิก โบ ก่อนเข้ารายการ ลั่นยังรักฝ่ายหญิงอยู่แต่เป็นเพื่อนกันดีกว่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิง เมื่อโบเบญจวรรณนั้นได้ปล่อยโฮกลางรายการแฉ หลังถูกแฟนหนุ่ม ก๊อตจิรายุ บอกเลิกก่อนเข้ารายการทำเอาหลายคนต่างตกใจอย่างมาก พร้อมกับส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างล้นหลาม ซึ่งต่อมาสาวโบได้ออกมาเผยสาเหตุการเลิกว่า ปัญหามันได้เริ่มหลังกลับมาจากทริปเที่ยว ก็เริ่มไม่เหมือนเดิมเขารู้สึกอยากขอเวลาไปอยู่กับตัวเอง ผ่านมาเดือนกว่าถึงสองเดือน พอได้คุยกันอีกทีก๊อตก็ขอเลิกจบความรักครั้งนี้ไปแบบอึ้งๆและยอมรับว่ายังรักฝ่ายชายอยู่ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขา ล่าสุดก๊อตจิรายุได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังยุติความรักสิบปี โบเบญจวรรณระบุว่า วันที่อดีตแฟนสาวไปออกรายการไม่ได้เพิ่งพูดเรื่องความสัมพันธ์กันก่อนเข้ารายการน่าจะสื่อสารกันผิดพอพอลากจริงๆเราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้ว เรื่องที่เราจำเป็นต้องพูดก็ได้พูดในที่ส่วนตัวไปแล้ว เรื่องที่ไม่จำเป็นก็จะไม่พูดต่อหน้าสาธารณะ ที่ตอนนั้นไม่ตอบโต้เพราะไม่ได้อยากเอาชนะ ยังอดทนได้กับเรื่องที่ไม่จริงเชื่อว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย คิดว่าน่าจะเป็นการสื่อสารกันเข้าใจผิดเชื่อว่าทั้งโบและพิธีกรไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น เพราะเราก็รู้จักทั้งคู่ เรื่องการแยกทางของคนสองคนเป็นเรื่องไร้สาระ แต่พอสื่อเอาไปขยายต่อมันมีผลต่อคนรอบตัวต่อความรู้สึกเราก็มีมุมเซนซิทีฟเหมือนกันไม่ได้คุยกับโบเลยจริงๆผมก็ยังรักเขา เราตัดสินใจเป็นเพื่อนเพราะการเป็นเพื่อนน่าจะดีที่สุด ตอนตัดสินใจมันยากอยู่แล้วผมเข้าใจความรู้สึกเขาและเข้าใจความรู้สึกตัวเอง ผมอยากจะให้เป็นเหมือนที่เขาต้องการ แต่ครั้งนี้ต้องให้เป็นไปในแบบที่ผมอยากให้มันเป็น ที่เราไม่ได้ออกมาพูดเยอะเพราะเราก็ทำดีที่สุดแล้วผมไม่อยากเอาชนะใคร อยากให้เป็นเหมือนหลายๆคู่ที่จบกับแบบธรรมดา ตอนนี้ก็เป็นห่วงเขาแต่ทำได้แค่มองอยู่ไกลๆคาดหวังว่าเขาจะจัดการทุกอย่างได้ด้วยหัวใจที่เขาเข้มแข็งพอ ที่เลิกกันไม่ใช่เพราะเมื่อก่อนยอมแต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้ว แต่วิถีชีวิตเราค่อยๆต่างกันไป ผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่ความรักต้องมีความพยายามนั่นแสดงว่าเรากำลังผิดทิศผิดทาง ทั้งนี้ก๊อตจิรายุเผยอีกว่าสภาพจิตใจตอนนี้โอเคยังรับได้อยู่กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมมุ่งหวังให้มันจบกันแบบเงียบๆธรรมดาธรรมดา ทุกครั้งที่มองเขาก็ยังมองด้วยสายตาแห่งความรักที่มาวันนี้ก็กลัวกลัววันนี้จะพูดอะไรผิดให้ไปกระทบเขาหรือเปล่า